เชียบัตต้านะคะเป็นขนมปังสำหรับทำ sandwich นะคะ ใครที่รู้จัก Starbucks Duo Delight Sandwich นะคะ จะต้องชอบขนมปังตัวนี้แน่นอนค่ะ นุ่มเด้งเบามากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะ ผสมเกลือนะคะ กับแป้งทำขนมปังเข้าด้วยกันค่ะ คนให้กระจายตัวนะคะ พักเอาไว้ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะใช้กล่องนะคะทำเชียบัตต้านะคะ หากล่องสี่เหลี่ยม ใครไม่มีกล่องสี่เหลี่ยมใช้ถาดสี่เหลี่ยมเหลี่ยมก็ได้นะคะ เพื่อสะดวกในการขึ้นรูปขนมปังนะคะ กล่องเปิ้ลขนาดเอ่อสามสิบห้านะคะ ยาว สามสิบห้า กว้าง ยี่สิบห้า นะคะ สูงประมาณ สิบ กว่าเซนนะคะ เปิ้ลใส่น้ำนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ หรือน้ำประมาณ ยี่สิบห้า องศาค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ ใครมีตราชั่งแบบละเอียดนะคะ ชั่งยีสต์สองกรัม ใครไม่มีประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ ใครไม่แน่ใจว่ายีสต์ทำงานไหมนะคะ รอพูฟยีสต์ก่อนนะคะ แต่จะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีน้ำตาลทรายนะคะ เมื่อยีสต์ละลายดีแล้วนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ นะคะ คนให้น้ำมันกระจายตัวดีนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งผสมเกลือค่ะ ที่เราผสมเอาไว้ค่ะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ แฉะนะคะ กวาดแป้งตรงขอบๆมารวมๆกันนะคะ แล้วก็คนให้หมดผงแป้งดี โอเค เมื่อผสมหมดผงแป้งแล้วก็ไม่มีแป้งเป็นก้อนเป็นเม็ดแล้วนะคะ รวบแป้งค่ะ ถ้าใครไม่ได้ใช้กล่องแบบของเปิ้ลนะคะ ใช้ถาดก็หาพลาสติกคลุมนะคะ กันลมนะคะ พักแป้ง สี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อพบพักครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดและพับแป้งกันนะคะ เตรียม เอ่อถ้วยนะคะ ใส่น้ำนะคะ เอามือชุบน้ำนะคะ จากนั้นนะคะยืดค่ะ รวบแป้งเข้ามาเป็นก้อนๆนะคะ นะรอบแรกแป้งเขาอาจจะยังไม่เป็นก้อนมากไม่เป็นไรนะคะ นะใช้มือจุ่มน้ำนะคะเปียกๆมือเปียกๆแป้งจะได้ไม่ติดมือนะคะนี่ยืด เห็นไหมคะนี่กูเต้นเข้ามาเอง ยืดนะคะพับบนมาล่าง ล่างไปบน ซ้ายไปขวา นะคะ ขวา ไปซ้าย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะปิดฝาค่ะ แล้วพักแป้ง รอบนี้พักแป้งสามสิบนาทีค่ะ นะเดี๋ยวเราจะมายืดแป้งกันอีกหนึ่ง รอบนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะแต่ว่ายังเป็นก้อนที่ไม่แน่นมากๆนะคะมือชุบน้ำเหมือนเดิมค่ะ นะคะดึงค่ะ ดึง ดึงขึ้นมาสูงๆเลยนะคะเนี่ยเขย่าเขย่าดึง นะคะ ดึงเบาๆนะคะดึง จะเห็นว่านี่เขาเริ่มค่อนข้างที่จะเป็นก้อนแล้วกว่าเดิมแล้วนะคะก็พับ นะคะสี่รอบ เหมือนเดิมนะคะสี่มุม นะคะพยายามรวบแป้งมา จากนั้นนะคะพักอีกสามสิบนาทีค่ะ พักแป้งอีก สามสิบนาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมายืดแป้งและพับแป้งเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะพักแป้งขึ้นรูป นะคะ เหมือนเดิมค่ะยกยืดนะคะ แล้วพับค่ะ พับนะคะ แล้วก็รอบนี้จะยืดไม่ค่อยออกแล้วนะคะเพราะว่ายีสต์เขาเริ่มทำงานดีแล้วนะคะเมื่อพับครบสี่ด้านแล้วนะคะ หมุนค่ะเอาด้านเรียบขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะปิดฝาค่ะ พักแป้งค่ะ รอบนี้นะคะเราจะพักแป้งก่อนขึ้นรูปนะคะสี่สิบนาทีค่ะ พักครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาขึ้นรูปนะคะ เตรียมแผ่นซิลิโคนนะคะ แล้วก็ นี่เดี๋ยวมันจะเปิดออกมานะคะ เราก็โรยแป้งทำขนมปังด้านบนค่ะ โรยหนาๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะคว่ำนะคะ เอาแผ่น แบบนี้นะคะ วางแบบนี้นะ แล้วพลิกคว่ำค่ะ ออกมาแล้วนะคะ เลื่อนนะ แล้วก็โรยแป้งด้านบนค่ะ เราจะโรยเยอะหน่อยนะคะ เราต้องทำเบาๆมือนะคะ ค่อยๆยืดเขาออกด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะตัดค่ะ เปิ้ลจะตัดเป็น สี่ก้อนนะคะ ทำมาก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะ นะโรยแป้งเยอะๆตามรอยที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกด ทีเดียวนะคะ เปิ้ลใช้ที่ตัดอันใหญ่นะคะ อ่ะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กดปิดนะคะ ตรงตะเข็บ ไม่ให้ก๊าซออก จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะย้ายมาวางบน อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใช้ที่ตัดแป้งนะคะ ค่อยๆอุ้มเขาขึ้นมานะคะ ช้าๆนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เราพักนะคะ ไปวอร์มเตาเอาไว้เลย ระหว่างที่เราพักนะคะ ไปวอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะ ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีเท่ากับเวลาที่เราพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วเตาก็วอร์มเอาไว้ดีแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เปิ้ลจะสเปรย์นะคะ ประมาณ สี่ทีนะคะ สามสี่ ทีด้านบนนะคะ สไลด์วางบนถาดค่ะ แล้วเอาเข้าอบค่ะ เมื่อเอาใส่เตาไปแล้วนะคะ พ่นน้ำเข้าไปในเตาประมาณ สี่ห้า ทีค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ พองมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เรามาหั่นดูด้านในกันค่ะ เป็นขนมปังสำหรับทำ sandwich นะคะ ใครที่รู้จัก Starbucks Duo Delight Sandwich นะคะ จะต้องชอบขนมปังตัวนี้แน่นอนค่ะ นุ่มมากๆนะคะ เชียบัตตานะคะของเปิ้ลนะคะ สูตรนี้นะคะขั้นตอนเดียวค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ